ขาอยู่เนี่ย
เข้าอำเภอแล้วครับผมพี่น้อง ใกล้จะฮอดงานแล้วครับ เดี๋ยวเราหลบ รถผู้บาดเจ็บก่อนนะครับ เห็นรถนี่เราใจสั่น
เข้าใจเขานะ เพราะว่าเคยขี่มาแล้วศูนย์นะวัวหลีขี่แม่งเนาะ
ไปแล้วครับ
เคยขี่หลายเที่ยวแล้วนะศูนย์นะปวดแม่งเอ้ยวิ่งไปกับวิ่งทั้งหมดนะ อะไรนะต้องวิ่งเขาเนี่ย ต้องเปล่าอย่างนี้เลย
นอนนะครับผมถึงงานแล้วนะครับพี่น้อง
เอ๊ะมาหลายคนเลย งานเงี้ยเตือนไปหน่อยมากหลายคนเลยมาไป
ใช่
อีไหมบ่นะ ไม่ไงนะ
มันก็ยังว่ามีก้อนเฮา3 คืนเอ้ย3 มื้อแล้วยังว่า
อีไหม
เว้ยมาเลาะสื่อเสือให้ก่อนนะ
เจมี่จะไปไหน ปตทบ่
บรรยากาศนะครับ
ไม่ หนูว่ามันมีปตทเฉยๆมันเมืองมีปตทอย่างนั้นไงทางหน้าน่ะ
นี่มีสไลเดอร์พร้อมคนเดียว
มันมีอันนั้นอันนี้อยู่เมืองมันแบบว่า
โอ้ของกินหลายอยู่นี่
บ่ลืมบ่ได้ดอก
ครับงาน
ใส่วิธีห่อน
แล้ว
ข้างหลังคุณ
นะ
นี่ที่ว่าการก็ฮอดแล้วเด้เนี่ย
เอามือขี่ว่าเคยหนวดเซ่ๆอยู่หันอยู่
เอาเดี๋ยวลง รถเราชายเบิ่งอีกพี่น้องครับผม ชื่อมาผู้ไทยฮอดแล้วครับผม
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังน้ำเขาก็บ่ไปอยู่รถ
กำลังใส่
กำลังใส่กำลัง
กำลัง
พี่น้อง อย่าว่าเถอะ รถติดลมพี่น้อง เอาแล้วมันนะแต่ส่วนแล้วมันเนี่ย มันโยกว่าพร้อมกันเนาะ โอ้ย เอาเลยเด้ออยู่น้ำอะไรเด้อ อยู่ ไปเร็วๆบ้า โดนน่ะ โชเฟอร์เป็นจันบิวคนนี้ โอ้ยอยู่รถหกล้อไงสั่นว่า
มาจำเนียนนั่นเลยนะ
เมียป๋าไปไหน มันหักม่วงมาได้มาไหนแล้ว
ไป
ติดเผาแล้วติดเผาแล้ว
หารถมาลากรถ เป็นจะได้ระบาดเนี่ย
เค้นนั่นแหล้วครับ
โอ้ยอย่าว่าเขียนเถอะรถไถก็ได้ดอก
รถไถมาแล้วบ่
บ่ขึ้นเลยติ
บ่ทิ้ง
รถไถมาใส่ล่ะ
จักเพิ่นแลมานี่ล่ะเลยเอิ้นเพิ่น
โอ้บ่ขึ้นเลย
เอาบ่ทิ้ง
ดันคันหนึ่ง ดึงคันหนึ่ง
ถึงแต่แรกมันขึ้นอยู่ มันบ่ได้ถึงแต่แรกว่ามาปืนแล้วมัน
เออ มันบืนคักโพดบ่ โอ้มันค่ำแล้วตัวนี้
เอาไม่เลี้ยงมาดัน
ล่องหอบทั้งข้างช่วยกัน
เบ้อ
อันนี้โยกโยกไปโยกแล้วถอยโยกแล้วถอยเป็นยังไง ถ้าอาจจะได้ว่า
ออบรถท่าน
ลองมันบ่ได้ดินแห้งนะ
พี่น้องจำเลยว่า
หลายคนคือหลังเอา
อยู่ข้างบ่บ่ยกเขาบ่ ยกเอายกเอาบ่ยกเอาบ่ ยกยกยกเอายกเอายกบ้านยกบ้าเอา
มันไม่เป็นของเหล็กนะ
ยกบ้าน หาว่าอะไร ดึงถอยหลังเอาวะ ดึงถอยหลังเลยวะ ไปเดินหน้าถอยหลัง
เหตุการณ์ไม่คาดคิด
คิดจมเลยคิดจมมันทำคนฟังอย่าของมันจูบแล้วจูบแล้ว ไอ้ที่มันมาลงเพราะว่าดากมันคำไว้นี่อยู่นี่
ตอนนี้ดาบค้ำแล้ว
ดากมันคำไว้มันจูบแล้วมันต้องหายไม่แรงมันยกร้อยก่อน เพราะข้างล่างก็ต้องก้นให้มันเริ่มกว่านี้ แม่นครับ
ว้าวเครื่องปั่นเข้าไปโลด
เอาไว้นี่ละไว้นี่ละคนเต้นทั้งหมด
อ๋อนุ่มแก่นกว่า
ฮะ
ไม่มี
บ่
เด้ผมเข้าไปจอดคันแรก
อ๋อ
ผมไปศึกษาดูทางมาก่อนเด้
ไปชี้กับพันแล้วเลยพี่น้อง ตายตายตาย
จอเบียร์จอเบียร์
รอติดตามครับ
เขียวเขียวสีเขียวไม่เกาะ
โอ้ย
โอ้ย
ลวก
นี่ครับเนี่ย
ไม่กูตัดหางเอาอีก
อันมัน50 ตังค์
บังไฟลั่น
เครื่องบาท
โอ้
ยางมาแต่ปากกาอู้ไปแต่เป็นตกปลาดีแต่ว่า
มันต้องจับปล่อยอันนึงงาม
จุดเถิด
ถือไว้เนี่ย
หมดซื้อมาบอกหลายจานหน้าสายบังไฟเนาะ
ว่าตั้งหันเอามันยังมีสูสี
ว่าตกใจ สากคิวหน่อยหนึ่งว่ะ
มึงห้าที่อย่างเนี้ยเนี่ยโอ้
เออเอาระยะนี่ไง
เดี๋ยวเราเอามัดไปก่อน
เอาระยะไกลไหมเขาเอาระยะเลย
โอ้ยไม่เห็นเนาะ ออกมาเล่นพี่น้องออกมาเล่นข้างนอกนะครับ
แปดหน้ามันจับ ว้าว
นั่นน่ะ
เออบางละหาบางละ10บ่ไหว โอ้
บังไฟ
แตก
สู่ขาหันเนาะ
ไฟตามมัน
มาลุ้นพี่น้องได้รถไถมาแล้วคันนึง โอ้ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ แหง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 
ของแท้เขา
เออ เรียบร้อยแล้วบัดนี้หาตั้งมองออกแล้วพี่น้องบัดนี้ ฝีมืออยู่คนขับอ่ะ ฝีมือฝีมือ บ๊ายบายครับ
แล้วนะสัญญาณมาแล้วนะคะพี่น้องคะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะกระได ว่าอยากมวนเนื้อจังได้นี่ยังท่อไงก็ท่านจะออกอยู่นี่ ยังไงขอสัญญาณจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ตีกันตลอดเลยพี่น้อง <laughs> 3-4 เทื่อแล้วครับ โอ้คนหลายผักล้นสังกะสีนั่นเลยนะครับ
เออตีกันฉันลาป่วยแต่ถ้าซี่กันบอกฉันด้วยฉันป่วยฉันก็จะไป นี่นะคะกับเจ้าหน้าที่ท่านสอหอด้วยนะคะสารวัตรทหารของเรา ขนาดมีสองเราพัดบนได้นี่เนาะ อุ้ยน้องดี
บึ้ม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 กันไปแล้วพี่น้อง เพราะถ้าดนตรีหยุดปั๊บมันก็แล่น
ไม่แห้งดีเดี๋ยว
รถกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเริงนกทา ใหญ่ครับพี่น้อง ตี 3แล้ว บรรยากาศ โอ้ นี่เราไม่เห็นไฟหรอกพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอยู่เริงนกทา มาฮอดบ้านพักแล้วครับพี่น้อง <laughs> 4 พอดี ถึงบ้านพักตี 4นะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าต่อที่กทม นะครับผมใช้เวลาเดินทางก็ น่าจะ8 ชั่วโมงนะครับผม ว่า ไกลพอสมควรจากยโสนะครับผม จากบุรีรัมย์ไปก็บ่ไกลแล้วพี่น้อง400 โล เมื่อย ก็มื้อนี้ม่วนเนาะข้างหลังเป็นน้องเต้ยรังสิมันนะครับ
ครับผม
น้องเต้ยนะครับ เดินทางมาครับรถนักร้องพี่น้อง เราก็จอดแวะกินข้าว กัน ก่อนเข้ามุกดาหารนะพี่น้อง จอดกินข้าวอยู่เซเว่น กินนั่นกินนี่ห้องท้องแล้วก็ แวะเข้ามาบ้านพักนะครับผมอาบน้ำอาบท่า เดินทางต่อเลยนะครับผมเดินทาง ยาวเลยกทม กอกจากกทมแล้วเข้าบ้านวะนี่ สรุป เก็บของถือ
บ่ฮู้คือกันนะ ถามโซเฟอร์
เก็บไปรถเนาะ ง่ายดี ม่วนหลายพี่น้องยี่มุกก็ได้แต่เสียดายแต่คนตีกันครับหมด <laughs> 3 รอบ 4 รอบ นะครับ ม่วนกทมก็จะเป็นงานกินเลี้ยงบริษัทนะครับผมแล้วค่อยเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องไปถึงงานนะครับผมการเดินทางเดินอย่างผมแต่สงสัยจะนอนไปน้ำรถแหละคืออยู่ในท้ายดอก เดี๋ยวเจอกันนะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอตัว เก็บของเก็บยังก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ที่กทมคลิปนี้สวัสดีครับ